สวัสดีครับ อยู่กับเต้งครับ กับเกม Ragnarok tactic2 ครับ วันนี้เราอยู่ในดันเจี้ยนเกาะเต่าครับ โดยเจ้าเกาะเต่าเนี่ยจะมีลักษณะกลไกคือการเคลื่อนย้ายบล็อกที่สามารถหมุนได้ด้วยครับ แต่ตอนแรกมันยังหมุนไม่ได้ครับ ตอนนี้ได้แค่ย้ายเฉยๆครับ เราก็สร้างเป็นทางเดินที่ว่าจะได้ลงไปด้านล่าง เคลียร์มอนไปครับ เก็บของไป วิธีลงมาด้านล่างเนี่ยก็จัดเจ้าตัวต่อเนี่ยให้คล้ายๆกับผมเลยก็ได้ครับ จะได้ลงไปง่ายๆ ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ย ถ้าเกิดทีมใครเก่งเนี่ยก็สามารถไปตีได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยอาจจะยังลำบากนิดหนึ่งครับ ก็เอาไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาตีหลัง ตอนนี้มาด้านล่างแทนครับ ส่วนของด้านล่างเนี่ยเราจะต้องไปคุยกับเจ้าตัวรูปปั้นเทวรูปอะไรพวกนี้เนี่ยให้ครบทั้ง3ตัวเลยครับ แล้วมันจะมีวาร์ปชั้น2โผล่ขึ้นมาครับ เราก็มีหน้าที่ในการสร้างทางเดินครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถหมุนเจ้าตัวต่อนี้ได้แล้วด้วยนะครับ ก็จะเดินได้ง่ายยิ่งขึ้น หลักๆเลยนะครับ ไปแตะกับเจ้าตัวรูปปั้นเทวรูปเนี่ยให้ครบทั้ง3ตัว ส่วนวิธีการหมุนเจ้าตัวต่อเนี่ยเอาแบบที่เพื่อนๆสะดวกว่าเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องหมุนหรือว่าทำเส้นทางเหมือนผมก็ได้นะครับ วิธีไหนที่เพื่อนทำได้เร็วกว่านะครับทำเลยครับ ระหว่างนี้ผมก็เคลียร์มอนไปครับ แล้วก็มาแตะเจ้าตัวรูปปั้นที่อยู่ด้านล่างนี้อีกตัว ขึ้นไปด้านบนครับ ส่วนเจ้ากล่องหีบกล่องที่อยู่ด้านบนนะครับ มันยังขึ้นไปตอนนี้ไม่ได้นะครับ ก็เว้นเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะสร้างทางเดินเพื่อที่ว่าจะได้เข้าวาร์ปตรงกลางครับ ส่วนมอนที่เหลือเนี่ยคือพอดีผมยังตีไม่ได้ครับ ก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาตีหลังครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น2กันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะกลับมาที่ชั้นนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีวิงให้กลับมาได้ครับ เป็นวิงที่กดได้แบบเรื่อยๆอะครับ ไม่ต้องกลัว สร้างทางเดินขึ้นไปครับ อย่างว่านะครับ ไม่จำเป็นต้องกดเหมือนผมเป๊ะๆนะครับ วิธีไหนที่เพื่อนๆไปได้ไวกว่าไปเลยครับ ทำไปเลย มาคุยกับบอสเต่าครับ พอมาถึงชั้นนี้เนี่ยเราจะเก็บไอเทมที่เป็นโทรศัพท์เหมือนโนเกียเลยฮะ นั่นแหละครับ โทรศัพท์เนี่ยถ้าเกิดเรากดปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเคลื่อนย้ายตัวต่อแล้วก็หมุนได้แบบอิสระมากๆครับ เกือบทั้งแมปอะ ก็สร้างเป็นทางเดินครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไปคุยกับรูปปั้นทุกตัวครับ เราต้องกดทั้งหมดเลยนะ เนี่ยเอามือไปสัมผัสซะ ให้มันทุกตัวครับ มันก็จะค่อยๆปลดล็อกแมปไปเรื่อยๆครับ มอนตัวไหนยังเคลียร์ไม่ได้เนี่ยก็วนไปตีตัวอื่นก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นไกด์เฉยๆนะครับ ว่าเราจะเดินไปเส้นทางแต่ละที่เนี่ยไปยังไงครับ ด้านล่างไม่ได้ก็ไปด้านบนละอะ คือที่เห็นผมวนไปวนมาอย่างนี้คือบางจุดผมตีไม่ได้ครับคือทีมผมใหม่มากๆเลยฮะเป็นทีมเป็น ID ที่เล่นใหม่ฮะ มันจะมีตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหลังบอสนะครับอันนั้นก็ไปตีได้เลยก็ได้ ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ มาฝั่งด้านซ้ายครับเก็บของเคลียร์มอน เดินต่อครับ ไปคุยกับรูปปั้นให้หมดจะเห็นนะครับว่ามีรูปปั้นที่แบบยืนแยกอยู่4มุมเลยครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเรายังไปไม่ได้อย่าเพิ่งไปยุ่งมันครับเคลียร์อะไรตรงกลางเนี่ยให้มันจบก่อน เคลียร์มอนไปเคลียร์มอน พยายามเคลียร์มอนให้ได้ครับเพราะว่าบอสที่นี่ถือว่าโหดทีเดียวครับเจ้าบอสเต่า น่าจะเหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปปั้นตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็เดินได้ง่ายแล้วครับ หลังจากที่เคลียร์มอนอันนี้คือผมเคลียร์มอนจบแล้วนะครับ เราก็มาสร้างตัวต่อเพื่อเป็นเส้นทางทางเชื่อมนะครับระหว่างเกาะกลางไปจนถึงตัวรูปปั้นที่อยู่แต่ละข้างอะฮะแต่ละมุมสี่มุมอะครับ ไม่ใช่สี่มุมสิสี่ด้านครับ ค่อยๆต่อไปครับสร้างเป็นทางเดินไปหาครับ ในลักษณะแบบนี้ครับ ด้านบนก็มี ในด้านละ ด้านสุดท้ายครับ หมุนๆขยับต่อไป เหลือเศษตรงไหนเอามาต่อกันให้หมด พอเราต่อครบเนี่ยเราจะปลดล็อกเจ้าตัว quest ครับ แล้วก็จะมี buff พิเศษมาให้เราด้วย ก็จะเป็น buff เพิ่มพลังโจมตี เลือกได้นะครับว่าจะเป็นกายภาพหรือว่าเป็นสายเวทนะครับ 300% ครับ เลือกให้ดีๆนะครับ main damage เราเป็นประเภทไหนเนี่ยเลือกอันนั้นไปเลยแล้ว buff ที่2เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า buff ที่2นี่ทำไงต้องเอามาต่อตรงกลางครับไอ้ส่วนที่เราเอาไปต่อด้านข้างเนี่ยเอามาต่อตรงที่มันเป็นช่องว่างเกาะกลางเนี่ยให้ครบเลยครับ อันนี้แบบ ต้องทำแบบผมเลยนะ มันถึงจะลงตัวนะครับ พอเราต่ออันนี้จบปุ๊บเนี่ยเราจะได้ buff อีกหนึ่งอันซึ่งอันนี้ผมแนะนำเลยก็คือเป็น buff ลดความเสียหายจากบอส 70% นะครับอันนี้แนะนำเลยนะมันจะทำให้เราผ่านบอสได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่ผมเนี่ยดันอินดี้ครับผมไปเลือกแบบทั้งกายและทั้งเวทเนี่ยที่ว่าตีแรง 300% ทั้งคู่เลย มันทำให้กลายเป็นว่าเนี่ยผมตีบอสลำบากครับ เนี่ยอันนี้เราต้องเอา buff ตัวแรกครับแต่ผมไปเลือกอันที่2ซะงั้น พอเราตีบอสไม่ได้เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องกลับไปตีมอนที่อยู่ด้านนอกก่อนครับอันนี้ผมยังตีบอสไม่ผ่านนะ อันนี้ผมกลับมาด้านนอกครับมาที่ชั้นแรกกด B wing นะฮะ มาตีมอนเอา buff ต่อครับ <laughs> ยังตีบอสไม่ได้ ก็สร้างทางเดินไปหา มอนตัวที่ยังเคลียร์ไม่จบครับ เหลือตรงนี้มันมีของด้วยมันมีหีบด้วย เคลียร์ไปครับ โอเคเก็บของ เคลียร์มอนครับยังไม่จบครับเดี๋ยวเราจะไปจุดลับครับ map ลับครับ มันจะมีมอนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราสามารถไปเอา buff ได้ด้วยนะครับไปเราจะไปกัน ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถกดตรงส่วนของโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ หมุนต่อต่อแล้วก็สร้างทางเดินไปครับ นี่แหละมา แผนที่ลับโผล่มาครับ เก็บของเดี๋ยวเราต้องเก็บเจ้าตัวกล้วยเป็นชิ้นแรกเลยนะครับอย่าพึ่งไปทางด้านอื่นนะเนี่ยมาตรงเส้นทางผมเลย เราจะกลายเป็นลิงครับแล้วก็กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเคลียร์มอนเอา buff ต่อครับ buff ที่ผมหาตอนนี้ก็คือลดความเสียหายจากบอสครับ นี่ต้องขึ้นจากฝั่งบนนี้ครับ เคาะตัวนี้ครับ สร้างเป็นทางเดินด้านล่าง ไป นี้มาเคาะเจ้าตัวสีฟ้าครับ แล้วก็กลับไปเคาะเจ้าตัวสีเขียว ขึ้นไป โอเค ได้ละได้ละไป ตอนนี้บัฟก็น่าจะแน่นแล้วครับกดบีวิงครับ เราจะกลับไปชั้น2เหมือนเดิมครับไปตีบอสครับ ลุย ตอนนี้บัฟผมสวยแล้วแหละผมน่าจะพอตีได้ละแล้วก็เคลียร์เรียบร้อยครับ โอเคครับแล้วก็จะมี หีบอันสุดท้ายซึ่งจะปลดเจ้าตัวไอเทมนี้ออกมาครับก็ครบ 100% ครับขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับสวัสดีครับจบแล้ว